สวัสดีนะคะ พี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้ หรือจะโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยนะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ ก็สำหรับ EP นี้นะคะ น้องก็เปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละ 200 บาทเหมือนเดิมนะคะ จัดโปรโมชั่นพิเศษให้พี่ๆนะคะ ใกล้ปีใหม่แล้วนะคะ ปิด 3 องค์ 300 บาทกันไปเลยนะคะ ปิดองค์เดียว 200 นะ ก็ลองเลือกรับดูรับชมกันก่อนนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนเหมือนเดิมเลย แจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่ 1 วันนี้เริ่มกันที่พระสมเด็จรายการนี้เลยนะคะ เป็นสมเด็จมีคราบรักนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 1 นะคะ ต่อไปรายการที่ 2 นะคะ ด้านหลังนี่จะมีเป็นตัวโค้ดนะคะ หนูว่าเหมือนภาษาจีนเลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 2 นะคะ รายการที่ 3 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ศรีวัดเขาทำบุญนาคนะคะ เหรียญจตุรพิธพรชัยนะคะ ที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์วัดเขาใหญ่สุพรรณบุรีนะคะ รายการที่ 4 นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ นี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินหน้ายิ้มแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ 4 นะคะ รายการที่ 5 นะคะ องค์นี้จะเป็นพระกิ่งนะคะ พระกิ่งหลวงพ่อกวย วัดโคสิตารามนะคะ เขียนว่าพระกิ่งรุ่น 1 ด้วยนะคะ รายการที่ 6 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ ด้านหลังพระอาจารย์ทิมนะคะ รายการที่7นะคะเหรียญหลวงพ่อกะเสมเขมโกที่ระลึก5รอบปี15นะคะ รายการที่8นะคะเป็นเหรียญที่ระลึกอายุ82ปีหลวงปู่โต๊ะนะคะปี2511นะคะ ที่องค์นี้นะคะมีตอกโค้ดต่อเต่ามาด้วยนะคะแบบนี้เลย เป็นรายการที่8นะคะ รายการที่9นะคะเป็นพระซุ้มกอนะคะ รายการที่10นะคะเป็นเหรียญ หลวงพ่อโตนะคะเหรียญพระพุทธไตรยรัตนายกนะคะ เหรียญน้ำมนต์กรุงเก่าวัดพนัญเชิงนะคะจังหวัดอยุธยา รายการที่11นะคะเป็นพระสมเด็จนะคะ สมเด็จนี่มีหลากหลายพิมพ์นะคะหนูก็จำได้ไม่หมดนะคะ ก็บอกเป็นพระสมเด็จไว้ก่อนนะคะพี่ๆทราบพิมพ์ไหนลองดูเนื้อผิวพระแทนละกันนะคะนี่เป็นรายการที่11นะคะ รายการที่12นะคะ สมเด็จด้านหลังมีก้างปลานะคะเป็นรายการที่12นะคะ รายการที่13นะคะเป็นสมเด็จเกศไชโยนะคะพิมพ์9ชั้นนะคะ รายการที่14นะคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่15นะคะเหรียญหลวงพ่อพัดพนมมือไหว้นะคะวัดห้วยด้วนรุ่นเจริญพรรวยรวยรวยนะคะ รายการที่16นะคะเป็นพระสมเด็จ ขี่พญาครุฑนะคะ รายการที่17นะคะเหรียญหลวงปู่ แพ้วนะคะ น่าจะอ่านว่าหลวงปู่แพ้วนะคะวัดรางหมัน นครปฐมปี2555นะคะเป็นรุ่นเสาห้า รายการที่17นะคะ รายการที่18นะคะเป็นพระซุ้มกอนะคะ วันนี้มีซุ้มกอใส่กรอบมาด้วยนะคะ ลองดูเนื้อผิวกันได้นะ เป็นรายการที่19นะคะ รายการที่20นะคะเป็นพระศิวลีนะคะเนื้อผิวจะมีรอยคราบรักปิดทองนะคะ รายการที่21นะคะเป็นพระสมเด็จพิมพ์เล็กนะคะ รายการที่22นะคะเป็นพระสมเด็จมีเม็ดมวลสารนะคะด้านหลังจะมีรอยปิดแผ่นทองฝังตะกรุดนะคะ รายการที่13นะคะเป็นพระสมเด็จนะคะมีคราบรักปิดทองด้านหลังจะเป็นรอยกดเหมือนรอยรูปหัวใจนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่23นะคะ รายการที่24นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ศิลานะคะวัดพระธาตุหมื่นหินนะคะด้านหลังเป็นเหมือนพระพรหมสีหน้านะคะเหรียญปีพ.ศ. 2567นะคะ มีเขียนรอยจานนะคะรวยล้านนะคะมาแบบนี้ด้วยนะคะเป็นรายการที่24นะคะ รายการที่25นะคะเป็นพระสมเด็จนะคะเนื้อผิวก็จะมีความแบบว่ามีคราบรักนะคะเนื้อผิวจะออกสีเหลืองๆมวลสารขึ้นเด่นชัดแบบนี้เลยนะคะองค์นี้ เป็นรายการที่25นะคะ รายการที่26นะคะเป็นรูปหล่อหลวงปู่แพ้วนะคะปาวโร วัดรางหมันนะคะ นี่เป็นรูปหล่อนะคะองค์นี้ รายการที่26นะคะ ต่อไปรายการที่ 27 นะคะ เป็นพระซุ้มกอนะคะ ใส่กรอบมาเรียบร้อยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 27 นะคะ รายการที่ 28 นะคะ เป็นเหรียญจอบพิมพ์ใหญ่นะคะ เขียนด้านหลังรุ่น 1 หลวงพ่อเงินบางคลานนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 28 นะคะ รายการที่ 29 นะคะ เป็นพระสมเด็จกู่บางขุนพรหมด้านหลังจะมีรอยตาปั๊มนะคะ เป็นรอยปั๊มตายางรูปเจดีย์แบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ 29 นะคะ ต่อไปรายการที่ 30 นะคะ เป็นหลวงพ่อปานขี่ไก่นะคะ น่าจะขี่ไก่นะคะ องค์นี้ด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะคะ <coughs> เป็นรายการที่ 30 นะคะ ต่อไปรายการที่ 31 นะคะ องค์นี้เป็นพระคุณแผนด้านหลังนี่จะมีเป็นเหมือนรอยนิ้วมือนะคะ กดไว้นะคะ เป็นรายการที่ 31 นะคะ รายการที่ 32 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมนะคะ งานเลื่อนสมณศักดิ์ 08 นะคะ เป็นเหรียญเสมานะคะ รายการที่ 32 นะคะ รายการที่ 33 นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่ 34 เป็นเหรียญยืนนะคะ หลวงปู่ศิลาต่อโค้ดแจกนะคะ เหรียญพระพุทธเจ้า 10 ชาตินะคะ ปี 2566 นะคะ เป็นรายการที่ 34 นะคะ รายการที่ 35 นะคะ เป็นแหวนนะคะ ล็อกเก็ตหลวงพ่อเงินนะคะ แหวนล็อกเก็ตหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้รายการที่ 35 นะคะ รายการที่ 36 นะคะ เป็นพระพุทธชินราชสองหน้านะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะ เหรียญเก่าเลยนะคะ เหรียญนี้รายการที่ 36 นะคะ เป็นเหรียญพระพุทธชินราชสองหน้านะคะ ต่อไปรายการที่ 37 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ องค์นี้นะคะ เนื้อผิวประมาณนี้เลยนะคะ จะมีรอยปิดทองทาทองนะคะ เป็นรายการที่ 37 นะคะ ต่อไปรายการที่ 38 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคล้ายนะคะ นครศรีธรรมราชนะคะ เหรียญหลวงพ่อคล้ายนครศรีธรรมราชนะคะ ด้านหลังจะเป็นเหมือนคาถาหรือว่าบทสวดนะคะ องค์นี้รายการที่ 38 นะคะ ต่อไปรายการที่ 39 นะคะ เป็นเหรียญพระยืนนะคะ 25 ศตวรรษนะคะ เป็นเหรียญพระยืน 25 ศตวรรษนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 39 นะคะ ต่อไปรายการที่ 40 นะคะ รายการที่ 40 องค์นี้นะคะ จะเป็นพระหลวงพ่อปากน้ำนะคะ เป็นพระของขวัญหลวงพ่อปากน้ำนะคะ เป็นรายการที่ 40 นะคะ ต่อไปรายการที่ 41 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จรายการที่ 41 นะคะ รายการที่ 42 นะคะ เป็นสมเด็จไกเซอร์นะคะ สมเด็จไกเซอร์นะคะ องค์นี้รายการที่ 42 นะคะ รายการที่ 43 นะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกหลวงปู่แพ้วปาวโรนะคะ อายุ อุ๊ย เป็นรายการที่ 43 นะคะ วัดรางหมัน อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐมนะคะ รุ่นพิเศษฉลองอายุนะคะ ปี 2554 นะคะ รายการที่ 43 ต่อไปรายการที่ 44 นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตา น่าจะหลวงปู่ทิมนะคะ องค์นี้ นี่ด้านหลังนะคะ จะเป็นเหมือนปิดตายันยุ่งนะคะ องค์นี้รายการที่ 44 นะคะ รายการที่ 45 นะคะ อุ๊ย องค์นี้หน้าตาสวยนะคะ นี่เป็นเหมือนพระรอดไหมคะ ใส่ทรงเครื่องนะคะ นี่ดูใกล้ๆแล้วสวยนะคะ คมชัดเลย องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 45 นะคะ รายการที่ 46 นะคะ เป็นพระลีลานะคะ พระลีลา รายการที่ 47 นะคะ เหรียญพระพุทธโสธร เมืองฉะเชิงเทรานะคะ ปี 2460 นะคะ ด้านหลังก็จะมีตัวยันต์อักขระนะคะ รายการที่ 48 นะคะ เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อคูณนะคะ พุทธสอนนะคะ เขียนว่าเศรษฐีอีสาน 2557 นะคะ วัดบ้านไร่นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 48 นะคะ ต่อไปรายการที่ 49 นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้รายการที่ 49 นะคะ ต่อไปรายการสุดท้าย EP นี้นะคะ รายการที่ 50 นะคะ เป็นพระสมเด็จเนื้อผิวแตกลายงาด้านหลังเป็นตาสัญลักษณ์นะคะ เป็นรายการสุดท้ายรายการที่ 50 นะคะ ก็ EP นี้ขอเสนอ 50 รายการก่อนนะคะ ที่เหลือรอติดตาม EP ต่อไปนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ